สนับสนุนวิดีโอโดยร้านชานมคนนนท์เนสกาแฟกาแฟโบราณชาไทยชาเขียว ผู้สนับสนุน ตอนนี้ก็ ต้องมาซ่อมบำรุง ใช้มานาน เปลี่ยนชุด ชุดซ่อมปั๊มเบรกครับ เบรกไม่อยู่ เดี๋ยวอันตรายก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ นี่ครับร้านอยู่ที่ กลางซอยกันตนานะครับ กลางซอยกันตนาเข้ามาเลยโรงพยาบาลบางใหญ่มาสักห้าร้อยเมตรได้ไหมครับสายมือฝีมือใช้ได้ครับร้านนี้ เปลี่ยน ชุดปั๊มราคาเท่าไหร่ครับพี่ ร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาทครับเปลี่ยนชุดปั๊ม ใครที่มีปัญหาเรื่องเบรกหน้าไม่อยู่นะครับ มีมีทุกรุ่นเลยนะทำได้ทุกรุ่นนะครับมาได้เลยนะครับ
แล้วเราไปขัดสีเขาออกทำไมอ่ะ
กำลังจะประกอบแล้วครับ งานยาวครับ ซ่อมปั๊มเบรกเสร็จแล้วก็มาต่อด้วยไดสตาร์ท งานนี้มีพรุน คุณนี่กระเป๋าพรุนเลยนะ ดูก่อนว่าอะไรเสียกำลังจะหาดูอะไรเสีย ดูซิว่าอะไรเสีย ทดลองเปลี่ยนไดตัวใหม่มาใส่ติด แสดงว่าไดเราเสีย ตอนนี้ช่างเขากำลังจะถอดดูว่าอะไรมันเสียข้างใน หวังว่าจะเสียตังค์ไม่เยอะ สรุปว่าแปรงถ่านเสีย แปรงถ่านตรงนี้หมด เดี๋ยวเขาจะเอามาเปลี่ยนให้ใหม่ อันนี้ในซอยกันตนานะครับ เข้ามาประมาณสักสามสี่ร้อยเมตรนะ ก็จะเจอไอ้เจ้าร้านนี้แหละ ฝีมือโอเคเลย อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้าน มาแล้วครับ อะไร ร้านนี้ใช้อะไรใช้ได้อยู่ สรุปซ่อมไม่ได้ครับ เลยต้องเปลี่ยนไดตัวใหม่เลยครับ หมดหลายตังค์เลยคันนี้
เอาเข้าไปก่อนนะ
ซ่อมครบจบแน่ครับร้านนี้ แก้ไขปัญหาให้ทุกราย